โอ้ยยางมือนี่ก็ออกละ โอ้ยยาง ยางวันนี้ออกจังเลยพี่น้อง โอ้ยยางเลย ยังไงมามาอยู่ อืมยาง สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง กรีดยางป่าทับหน้าพี่น้อง มีดแรกหลังเก็บขายพี่น้องเลย วันนี้อากาศหนาวเย็นเลยพี่น้องหนาวเย็นวันแรกเลยพี่น้องเนี่ย ลุกขึ้นมาเย็นจ่อยๆตอนดึกๆลม อย่างเป็นจะออกคักขึ้นพี่น้องมันเนี่ย ยางหน้าออกวันนี้ ยาง มันเย็นพี่น้องเย็นเย็นมือแรกเลยแหละ เย็นวันแรก ของปีนี้เลยพี่น้องลมหนาวมา ลมหนาวแล้วลอกแรกเพิ่นว่า เมืองมันสิ กันน้ำยางในไลฟ์ไปได้มื้อนี้พี่น้อง เต็มที่หรือเปล่า จวดจุดจวดพี่น้อง ไหลเร็วเติบอยู่พี่น้อง ต้นใหญ่ๆใกล้ๆห้วยพี่น้อง เก็บขายเมื่อวาน คืนนี้กรีดใช้เลยพี่น้องเนี่ย อืม ก็มีดอะไรนะ เออต้นใหญ่พี่น้อง ต้นใหญ่ๆพี่น้องเด้ หน่อยตุ๊บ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 หน่อยเป็นใหญ่เลยพี่น้องโอ้ โห ต้นนี้ต้นนี้ ตึม เอาถ้วยไปใส่แล้วบัดนี้ ถ้วยค่อยหายแล้วพี่น้อง ไปย่างหาถ้วยแล้วพี่น้องบัดนี้ ถ้วยหายถ้วยหายพี่น้อง เอาขึ้นไปแถวเทิง ขึ้นไปได้ได้ต้นนี้ โอ้ ไหลเลย มันเป็นย่อยเลยไหลเลยไหลเลยเลยนี่ ไหลจวดจวดพี่น้อง หนา ยาวคักพี่น้อง เป็นไง โอ้ สอดโปอยู่นี่นะพี่น้อง ซ่อนสองอยู่นี่ตัวนะ ตุบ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 ปุ้ง เอาสุดยอดพี่น้อง ชุดๆวันนี้ จังพาไปเลาะเบิ่งน้ำยางพี่น้อง เลาะเบิ่งน้ำยางถ่ายคลิปจักน้อยหนึ่ง เอาพี่น้องถึงเวลาดูน้ำยางพี่น้องวันนี้ อืม ยังย่อยอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าได้ครึ่งถ้วยวันนี้ ยังโอเคอยู่ครับถือว่าได้ได้ได้เนี่ย ตัวนี้ก็คือกันครับ ครึ่งถ้วยใหญ่คือกัน ยังย่อยอยู่ครับ ยังหยดอยู่เลย ยังหยดหยดอยู่พี่น้องดูนี่ นี่ก็คือกัน ทำบ่ปันไดตัวนี้ได้อยู่ มึงตัวนี้พี่น้อง นี่ เป็นไดพี่น้อง ยังหน่อยอยู่ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ในเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ